สองคู่หูในตำนานของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่จังหวัดบุรีรัมย์ พลายลุงตู่กับสีดอโยโย่ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจการช่วยเหลือพลายมะม่วง ตอนนี้พลายมะม่วงได้รับการดูแลอย่างดีโดยเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ และมีรายงานความคืบหน้าเป็นระยะ ไม่ต้องห่วงนะครับ การดูแลยังไม่จบลง เรายังคงติดตามอาการของพลายมะม่วงอย่างใกล้ชิดนะครับ มาถึงเคสนี้นานพอสมควรแล้วครับที่ทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นบ้านเกิดของยายหนูส้มจุกมีนาไม่มีรายงานเพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานการณ์ในพื้นที่ วันนี้มีข่าวแล้วครับเจ้าหน้าที่ได้รับรายงานและก็แจ้งว่าพบช้างป่าบาดเจ็บที่ขาขาเขามีอาการบวมแล้วก็เดินกระเพกและมีอายุมากแล้วนั่นก็คือพลายลุงตู่ครับซึ่งกำลังนอนแช่น้ำอยู่กับสีดอโยโย่อยู่ในเขตพื้นที่ความรับผิดชอบของเขตอุทยานแห่งชาติตาพระยาบ้านสันติสุขอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ ชาวบ้านเป็นผู้พบเห็นและแจ้งเจ้าหน้าที่แต่เนื่องจากระยะทางค่อนข้างไกลจึงไม่สามารถบันทึกภาพหรือประเมินอาการได้ทันที อย่างไรก็ตามวันนี้เจ้าหน้าที่พบช้างในระยะที่สามารถบันทึกภาพและประเมินอาการได้จึงรีบรายงานอาการบาดเจ็บและประสานกับทีมสัตวแพทย์ให้เข้าพื้นที่เพื่อทำการรักษาอย่างเร่งด่วน สำหรับความคืบหน้าล่าสุดทีมสัตวแพทย์กำลังจะเข้าพื้นที่เพื่อตรวจสอบอาการของพลายลุงตู่ในวันพรุ่งนี้นะครับ
ก้อนดินเพียงเลย นิสัยไม่ดีลุงอ่ะ
อืมอืมอืม ไม่เอาไม่เอา
ลงน้ำไปเลย
ไม่เอาไม่เอา เล่นไปเลย
อาบเลยอาบน้ำอ่ะ
อาบน้ำอาบน้ำ ไม่ต้องสนใจเลย
เล่นไปดีๆอย่าทำแบบนี้ลุง
จิ๊กรอหน่อย
เอออาบน้ำอาบน้ำ
น้ำไป อย่าขี้โมโหไม่เอาไม่เอา
ลุงวิ่งไม่ทันผมหรอก
เขาเขาคัดเลือกตัวนี้ ไปแล้วโยโย่
นู่นน่ะก็หันไปแล้วนู่นน่ะ
นู่นละโยโย่หันไปแล้ว
โยไปแล้วโย
โยโย่ขึ้นแล้วโยโย่อะ
โยโย่ขึ้นแล้วครับ
โยไปไหนโยน่ะ
สันติสุขนะครับ ความสันติสุข ตาม ไปแจกงานแข่งขัน พ่อผู้ใหญ่ ลูกตูครับ พ่อผู้ใหญ่โยโย่
ทันทีน่ะยิงกัดเลย เอาไม่นั่น ลุงลงมาไม่ได้หรอกลุงเจ็บขาลุงลงมาไม่ได้ไม่ลุงลงมาไม่ได้ลุงเจ็บขา ลุงจะลงมายังไง ลงมาเอาขาหักได้แล้ว เอาว่ะ ลุงลงมาลุงก็ขาหักอ่ะลุงดูดิลุงจะลงได้ไหมน่ะขายังไม่ดี เออ
นี่นี่
อย่า อะไรวะ ลุงลงมาได้ดอกมันเป็นร่องไม่ต้องอ้อมมามันเป็นร่อง
นี่งานมันหน่อยแล้ว เห็นว่าเนี่ยงานมันนี่แม่นเยอะแท้
เนี่ยเห็นป่ะเนี่ย
มาหามาหาอะไรมาหาเรื่องเรื่อง มาเล่นด้วยมาเล่นด้วย
โยโย่ไปแล้ว
โยโย่ไปแล้วโยโย่ไปแล้ว
ทุกอย่างไม่สามารถรอได้ เพราะเมื่อช้างต้องการความช่วยเหลือ เราไม่เคยรอช้า
หันหน้ามาหันหน้ามา
กลุ่ม save คน save ช้างพร้อมเสมอที่จะสนับสนุนภารกิจนี้ ขอเพียงให้พวกเขาได้มีโอกาสได้ไปต่อ แค่นั้นคือสิ่งที่เราต้องการ ขอบคุณทุกท่านครับที่สนับสนุนการทำงาน
กินกาแฟก่อนก็ได้ลุงตู่พอมีแรง
มาตลอดในทุกๆภารกิจครับ ขอบคุณครับ
ยังหอมบักมีห่วยเลยวะ
อืม อืม
แคนเทียม
เสี่ยงเผื่อมีแรงเดิน
นี่ยางไปใส่หรอวะ หากินมันทีละวันนี่ยางกินมันเนี่ยอย่าไปกินมันนะตดเม็ดตดโอ้อุทง
หักไม่เอาหักไม่เอา
อืม ไอ้
เยอะ
อยู่โย หากเรียกเด้ เมื่อไรจะมาทางนี้วะ นู่นเสียงตะกามตะกาม
ขึ้นบ่ได้เด้อลงลง เจ็บขา